บทวิเคราะห์ฟุตบอล 6 ธันวาคมเป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันเปิดสนามเหย้ากูดิสันปาร์ครับการมาเยือนของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลคู่นี้จะลงเตะในช่วงดึกของวันจันทร์ที่ 6 ธันวาคมเวลาตี 3ตรงที่เมืองลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษ เอเวอร์ตันลูกทีมของราฟาเอลเบนิเตสดูท่าเก้าอี้จะร้อนขึ้นหลังเปิดตัวได้อย่างร้อนแรงในช่วงต้นซีซั่นแต่ช่วงหลังฟอร์มร่วงแบบกลาวรูดอันดับหล่นลงมาใกล้โซนตกชั้นขึ้นทุกทีเกมรับที่เคยไว้ใจได้ขาดตัวหลักไปไม่กี่คนกลายเป็นเป๋ทั้งแผงเกมรุกที่เคยร้อนแรงไม่เหลือความน่ากลัวไอเดียการก็ทำดูตีบตันหากฟอร์มยังไม่กระเตื้องเผลอๆอาจมีการเปลี่ยนกุนซือในเร็ววันยิ่งพ่ายมาแบบเละเทะในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แบบคารังยิ่งดูบีบคั้นหัวใจแฟนบอลแบบสุดๆสภาพทีมเกมนี้จะขาดเยอรี่มีนาอังเดรโกเมสและโดมินิกคาเวิร์ตเลวินที่ยังไม่หายเจ็บเกมนี้จะนำทัพมาโดยเดมาไลเกลแนวรุกตัวเก่งที่เพิ่งยิงกู้หน้าทีมได้ในนัดที่ผ่านมา 5 เกมหลังสุดของเอเวอร์ตันเสมอ 1 นัดแพ้ 4 นัด อาร์เซนอลภายใต้การคุมทัพของมิเกล อาร์เตต้าผลงานโดยรวมของทีมในซีซั่นนี้ที่ไม่มีเกมยุโรปช่วงกลางสัปดาห์มาคอยรบกวนใจนับว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจเหลือเพียงแค่การปรับปรุงฟอร์มเวลาเจอกับทีมในเกรดเดียวกันที่มักจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีแท็กติกอาจยังดูน่าอึดอัดใจอยู่บ้างเพราะเน้นเกมรับให้เหนียวแน่นเอาไว้ก่อนแล้วอาศัยจังหวะสวนกลับที่มีแนวรุกสปีดจัดเป็นอาวุธโจมตีไม้เด็ดแต่จังหวะจบสกอร์ยังไม่คมเท่าที่ควรความพร้อมของทีมนัดนี้จะขาดเซียดโคลซินัตและกรานิตชากาที่ยังไม่หายจากการบาดเจ็บโดยสตาร์ที่กำลังเล่นได้เข้าตาที่สุดในนาทีนี้ต้องยกให้เอมิลสมิธโลแนวรุกดาวรุ่งที่ใกล้ติดทีมชาติชุดใหญ่เต็มที 5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอล ชนะ 3 นัดแพ้ 2 นัด เอเวอร์ตันฟอร์มกำลังบูแบบสุดๆเกมนี้ต้องการชัยชนะอย่างยิ่งยวดไม่เช่นนั้นกุนซือมีสิทธิ์ตกเก้าอี้สูงแต่ด้วยสไตล์บอลที่เน้นความแน่นอนคงไม่เปิดหน้าแลกแบบเต็มตัวพยายามเน้นการครองบอลหาจังหวะเข้าทำแบบเน้นๆส่วนทางผู้เยือนอาร์เซนอลแน่นอนว่าต้อง play safe ไว้ก่อนตามแทคติกถนัดไม่บูมบามเปิดเกมรุกใส่มาเน้นเกมรับแล้วรอจังหวะ counter attack อย่างที่เห็นเหมือนเคยๆเชื่อว่ารูปเกมนัดนี้น่าจะเป็นการชิงจังหวะกันของทั้งสองทีม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมที่เจอกันเอเวอร์ตันชนะ 3 นัดและอาร์เซนอลชนะไป 1 นัดเสมอกันไป 1 นัด ราคาเปิดมาให้ทางอาร์เซนอลเป็นฝ่ายต่อเสมอควบครึ่ง เทียบศักยภาพกับฟอร์มช่วงหลังแล้วเหมือนว่าคันตุกะจากลอนดอนจะแอบดีกว่าเล็กน้อยแต่สถิติที่ผ่านมาในการเจอกันในช่วงหลังที่สนามแห่งนี้บ่งบอกอย่างชัดเจนแล้วว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเก็บ 3 แต้มออกไปยิ่งเกมนี้เจ้าถิ่นหลังพิงฝาจำเป็นต้องมีแต้มเพื่อเซฟอนาคตกุนซือยิ่งทำให้ต้องสู้แบบถวายหัวดังนั้นขอสวนกระแสให้รองเอเวอร์ตันเพราะเชื่อว่าโอกาสลงเอยด้วยผลเสมอและแบ่งแต้มกันไปคงเป็นไปได้สูง